วันที่29เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพวันที่8บัดนี้วันที่29เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพเป็นวันที่8 ที่ข้าพเจ้านางสาวนริศราหาไมตีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจะอาจาริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิ สัมมันตาจักกวาวเลสุอันตาคันฉันตุเทวตาสัตรมังมูนีราชสะสุนันตุสังฆโมขทางสัคเคกาเมจลรเปขีดสิขะละตะเตจันตะนิเขวิมาเนทีเปรัตเถจ่าคาเมตารุวะนะคะหาเนเคหาวัตถุสมิงเขตเตภูม่าจายันตุเทวาชาลัทธะวะบิสะเม ยักขะคันทัพภนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจัจดนังสาวทาโวเมสุทตัตุธรรมมะสวนาคาโลอายมพะทันตาธรรมมะสวนาคาโลอายมพะทันตาธรรมมะสวนาคาโลอายมพะทันตา นโมตัตสาภคะวะตตอะรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตสาภคะวะตตอะรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนามตัตสาภคะวะตตอะรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังขัจฉามิธรรมมังสารนังขัจฉามิสังคังสารนังขัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังขัจฉามิทุติยมปีสังมังสารนังขัจฉามิทุติยมปีสังคังสารนังขัจฉามิ ตติยัมปิพุทธทางสารนังขัจามิตติยัมปิธรรมังสารนังขจามิตติยัมปิสังคงสารนังขจามินาทิเมสารนังอัญญพุทโทเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหงตุสัพพทานักสิเมสารนังอัญญธรรมเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหงตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญญสังคฆเมสารนังวลัง เอเตนะสัจจวเชนะโหติเมหุตุสัภทาเอวังเมสุตังเอกังสัมายังภควาสักเกสุหิวัารลติกะปีและวะัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะสัจทิงปจัจะมเตหิพิขุสเตหิสัพพะ สัพเพเหวะอาลหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิทเทวตาอยู่เยคุยเยนะสันนิปติตาหุติภคะวันตังทัศนายะพิกขุสังคจ,จะอัทโขจตุนนังสุทธาวาสายกายการนางทเทว,วนางเอตทัทโสยะยังโขภคะวาสักเกเตวิหละลติกะปิละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคนะ ส,จจ ì, สัตทิงปะจามาเตหิพิกุสเตหิสัพเพหวะอาหันเตหิทัศหิจะโลกะทัตุหิเทวตายุยเพยเยนะสันนิปตตาโหติพระควันตังทัศนายะพิกุสังคัจจะยันูนะมาจามปิเยนะพระควตาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกามิตวาพระควตโตสันติเกปะเจกะคาถาภาเสยามมาติ อัทโขตาทเทวตาสเสยยถาปินามะอะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิจตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลาหิตาภคะวันโตบุรละโตปาตุระหังสุอัทโขตาทเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสตกมหาสามัมโยปวาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคาตัมหาอีมังธรรมสะสัมยังทักิตาเยวะอะปาราชิตาสังคันติอทาโขอะปาลาเทวตาภควัตโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสิิตันตพิขโว สมาทัสสะ,ะสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาลถีวะนินานิค่ะเหตวาอินทิลานินิลักขันติปฏิตาติอัทโคอปปลาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิเฉตวาขี่รังเฉตวาปาลีคังอินทะขี่รังโอมทันจัมะเนชา เจจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอัปปาลาเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคะมิสสันติอปายภูมิงปะหายะมานุสังเทสะหังเทวกายังปาลิปุเลสันติติอัทโคพระเวา พิกุอามันเตสิเยุูเยนะพิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัสนายะพิกุสังคัจจะเยปิเตพิกขเวอาเหสุงอัตติตะมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานางเอตะปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปฏิตาอาเหงสงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคาตะมัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทโธเตสัมปิภระขวันตานางเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอาจิกิสามิชิขเวเทวยากายานางนามาิกิตตะยิสามิ พิขเวเทวกายานางนามนามิเทริสามิพิขเวเทวกายานางนามามิตังสุาทาค่ะสาธุกังมานาสิกะโลทะพาลิสามิติเอวังพันเตหิโขเตพิกขูพะควันโตปัจจโสสุงพะควตาเอตาวท้าททวโวจะสีโลกะมนุตกะสามิัอถะกุมพาตะทัสินา เยสิตาคีารีคภะลังปะหิตตาสมาหิตาปูถุงสีหาวสัสสินาโละมะขังสาพิสัมพุโนโอตคา,าตามะนัสสาธ,ธาวิปัสสนะมะนาวิลาพินโยบัจจัสเตยัตวะวเนกาปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศาสนีระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชาณาถภิกโวเตจะอาตับปะมะกะลุงสุตวาพุทธสาศาสานาเตสัปาตุระหูกาณังอมนุสสานะทัสนังอัปปะอป,ะอปะอเปเกอตาสัตตะมัชทขุงสหัสสังอทาทังสัตต์ลิงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุง เปเกเนันตามัทธคุงทิสาสภาผุทธ,ธาอาหุงตันจสัสพ,พังอภิกยายะวะวัคิตวานาจักขุมาตะโตอามันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเตทเทว,วกายาอาภิกันตาเตวิชานานาพิขโวเยโวหังกิตตยิสามิขิราหิอนุบุพาโสสตสาสหาสายะวะยขาภูมมากะปิละวัฒวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางจัมีิจิงวะนางชาสหัสาเหมวัตายขานานัตวะนวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสัมพิจิงวะนางสาตาคีลาติสหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโน โมทมนาอภิกรมุงพิคูนางสันนิจิงวานางอิเจเตโสสหสหัตถายกขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยสัสสินโนโมทัมนาอภิกรมุงพิคูนางสันนิติงวานางเวสามิตาปัจจสตายกขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมทมนาอภิกรมุงพิคูนางสันติิงวานาง ภูมิโลราชาคาฮิโกเปปุมลัสสะนิเวสันนังพิกโยนังสัตตาสหัสสังยักขานังปุลิปปุป,ปิคลุปปาสติภูมิโลราชาราชาคาหิโกโสปาคาสามิติงวะนังปุลิมันจัตทิกสังราชาทัตตลโถปัสสะสติ พันทัพนังอธิปติมหาราชายาสศิโสปุตตปีตัสสะพระหาโวอินทมมามนามหาพระราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสสิโนโมทามนาอภิกรมุงพิขุนังสมิติงวนังทักขีนันจ่าที่สั่งราชาวิลุโหตปัสสาสติกุมพนันธานังอาทิปติมหาราชายาสศิโสปุตตปีตัสสะอะหาโท อินทามนามหาพลาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสสีโนมทมานาอภิกรมงทิุู่นางสมิจริงว่านางปัชฉีมจะทิกสังราชาวิลูปักขะปัคโขปัสสสตินาคานังอาิปติมหาราชายัสสสีโสปุตตาปิปัสสะพหาาวอินทมานามหาพลาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสสีโนโมทมานาอภิกรมงทิุู่นางสมิจริงว่านาง อุตะลันจะทิสังราชากุมเวโลตปัสสาสติยักขานางอธิปติมหาราชายัสศิโสพุตตะปีตสาพระหาโวอินทมามนามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนังสัมพิจิงวะนางบุลิมะทิสังทัตต์ลัทโธ ทนะักขีเนนะวิรุหโกปัจชีเมนะวิคุลุปโคกุมเวโลอุตตะลังพิสังจันตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิศาทัทธละมานาอชังสูวัเกกาปิและวัฏถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถามายากุมเพทุเวเรทุวินูจะวิสทุโตสาหาจันทนโนกามาเสโถจะกินนุ คันทุนิคันทุจะปะนาโนถอมปะมันโถจะเท е วสุตโตจ,จะมาตะซิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชนพสะโอาคูปะจะสิโขเจตติมพะลูสุริยะวัชาสาเอเตจันเยจะราชานโนคันทภาสาหาร,ราชุติภิโพธนนานา,นาอภิกรม,มุงพิขุนางสมิติงวะนัง อาาคูนาทัสสัตนะคะเวสาลาจะหตัชากากรมพารัสจะตาลาอาคูบายาคาสหายาธิยามุนาทะรันทัาจะอาคูนาคายัสาสิน,นเอราวันูมหานาคโคโสปาคาสนิติงวะนังเยนะคารลาเชสหาสาหาลันติทิพทาทิชาปักขีวิสุทัคขะคู เวหายะสา,าเวเตวณมัชฌัดปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสายามังอภพยันตภานานะนาคาราชานามาสิสุปนูเขมะมักกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุปัญหายันตานาคาสุปนาสาระณะมะวะกังสุพุทธังชิตาวาชิรหัตเถนะสมุตทางอส,สุราสิตา พาตโลวาสาวาเ,เตเตอิทิมันโตอสสินโนกาลกัญชามหาพิสมาอ,อสุลาธานาเวสาทัสาเวปะจินติสุจินติจาปหาราโทนมุสิจีสาหะสะตันจะปาริปุตานังสัพเพเวโรจะมะนามกาสันในหิตวาพระลิงเสนังลาหุพัทชะมุปาคมุง สะมะโยธานิพัฒนตาพิกูลนางสมิติวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเโววาโยตะคา,ามุงวะรุนาวะรุนาเทวาโสโมจะยัสสาสาสาหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสินทัเสเต,เตทัสทากายาสัพเพนานาตัตตะวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตว,วันะวันโตยัสสิน โมทัามานาอภิกามุงพิกุนางสามิติงวะนางเวทุจะเทวาสาหาดีจะอัสมาจะทุนเวยะม,มาจันทสุป,ปานิวาเทวาจันทะมาคูปุลกิตาสุริยักษุป,ปานิวาเทตาสุริยามาคูปุลกิตานักขันตานี้ปุรกิตวาอาคูมันทะพระลาหากา วสูนังวาสโวเสโสสักโกปาคาปุรินทะโตทัสเศเตทสัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมูธามานาอภิกามุงพิขุนังสม,มิติงวะนังอาทาขูสาหาภูเทวาชาลามัคธิลีขาลิวะอะลิขัตตะกาจะโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิกโนวารุณาสาหธรรมมาจา อาจุตาจะอาจเนชกาสูเลยะนุจิลาอาคูอาคูสาวานสะวนเนสินโนทัศเตทัศัทากายาสัพเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนมูธามนาอภิกามุงพิขุนางสานิติมวะนังสามนามหาสามนามนุสามนุสุตตมาคิทธาปทูสิกาอาคูอาคูบโนปทูสิกา อาทาคูหาไลโยเทวาเยจะโลหิตะวาสินโนปาราคามหาปาราคาอารคูเทวายัสสินโนทัศเ,เตทัศธากายะสัพเพมานตะวันนิโนอิชิมันโตจุติมันโตว,วันนว,วันโตยัสสินโนมุทามานาอภิกรรมูพิขุนังจะมิริงวานังสุกกาลุมหาอาดุนาอารคูัวคานาสาสาหโลทะตะกะยาหะปามขาอารคูเทวาวิจักขตา สาธามัตตาสาระคาสาหามิสักกาจะยัสสิโนท่านายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิกวาสตเตทาเสเตทาสัทธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอินทิมันโตจุติมันโตวันนาะวันโตยัสสิโนธามานาอภิกามงภิกขุนังตาิจิงวานังเคมิยาอาดุสิตายามากัตถายัสสิโนลัมพิกตากากามาเสถา ชตินามาจากอาสวะนิม,มานะลัตติโนอาคูอาถาคูบาละนออาาิมิตาทัสเตเตทัสสัทากายาสัพเพนานันตะวันนินโนอ,อิทิมันโตจุติมันโตโยวันนะวันโตยัสสินโนมุธามนาอาภิกรมุงพิคุนังหุ่นจานม,มิเตงวะนังสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานันตะวันนินโนนามัตน,นะวนเยนะอาคันชุยเยจัตเยสัชิชาสัทธะ ปวุทธาชาติมะขีลังโอตัดดินนะมะนาสวังทักขีมูค้าตาลังนาคังจันทวังอัสิตาตินังสุละสุพระละหามาปะละมันโตจะกปุนตาอิทิมาโตสาหาสานังกุมาโลติโสจะโสปะคะสามิติงวะนังสาหะาสภาะละหะมะโลกาหนังมหาภะละหะพิติถติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิ วากายูยสัสสิโสทัเสตะอิสสลาอาคูปักเจกะวัสสวัสติโนเตสัจะมัสสตอาคาหาริตโตบาลีวาลิต,ต,ตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภะละหามเกมาลเสนาอภิกามิปัสกะ กันหาสะมัทิยังเอค่ะคันหาทะพันทัสทะลาเคนะพันธามัตถุโวสามันตาปริวาเลนะมาโวมุจิทะโกจิตนังอิติทัจะมหาเศโสกันหาเสนังอเปยัสิยะปานิตาตาลามหัจาสารังกัตวานะเพวนังยัสถาปาวุสะโเมีโคทะนาันโตสสิสาวิสุโกตัทฐาโค ปันถุทาวัติสังคุมโทอายะอาศายังวเสตันจัสเพอภิกะภา,า,ายะวะวะคิตวาจักคุมาตตโตอามันตยิสัทาสาวเกศาสนาเตมาลเสนาอาภิกันตาเตวิชานันทะพิโวเตอาตับปะมะกะลุงสุตวาหุทธาสาศาสนางวีละตาลาเคภิปาักามุงเนสังโรมันปี อิชยุงสัพเพวิชิตาสังวาคาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสาหภาูเตหิสาวะพัะก,กาเตชะเตสุตาติ